กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 278 667 3 ตัวบนออก 667 2 ตัวบนคือ 67 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 86 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 27 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 2 และรอง 9 นะคะ สำหรับเลขเด่น 2 งวดที่แล้ว อันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่าง แต่ว่าเป็นของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ เพราะว่าผลหวยออก 27 นะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรอง 9 งวดที่แล้วที่แอดให้หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ ในส่วนของเลขรอง เข้าแต่เลขเด่นนะ สรุป เลขเด่นเข้าแค่ 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่งด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้ว เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันนะคะ งวดที่แล้วตัวเจาะที่แอดให้ก็คือ 68 นะ อันนี้ก็เข้า 2 ตัวล่างของกลุ่มเลข 4 ตัวนะคะ เพราะว่าผลหวยออก 86 ค่ะ FC ท่านใดที่เอาไปกลับก็ได้เฮกันไปนะคะสำหรับตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้ว แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า FC ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะหวยลาวมีให้เรารุ้นทุกวันจันทร์ วันพุธ และก็วันศุกร์นะคะ และสำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะ และเป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 7 รอง 8 ตัวเจาะ 1 7 2 6 2 8 6 6 7 5 7 8 8 0 8 8 9 6 และ 9 7 ชุด 3 ตัว 8 2 6 8 6 6 7 2 8 และ 3 7 5 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ